สวัสดีครับ เพื่อนผู้สนใจการเผาถ่านทุกท่านครับ ผมรับปากเพื่อนท่านหนึ่งว่าจะไปศึกษาเกี่ยวกับ ตัวอย่างผลการวิเคราะห์คุณภาพถ่านนะครับ แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่เป็นหน้าตาตัวอย่างผลการวิเคราะห์นะครับ จะเห็นว่ามีแต่ภาษาอังกฤษหมดเลยครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็จดจำนะครับ ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจปริมาณพวกนี้ได้เนี่ย เราต้องมีความรู้จำเป็น พื้นฐานก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องถ่าน นะครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ gaga engineering dot com นะครับ ผมเอาภาพมาจากเว็บไซต์ท่านนะครับ ขอขอบคุณมาก การวัดคุณภาพของถ่านนะครับ เขาวัดกันสองแบบนะครับ แบบแรกเขาเรียกว่าวัดโดยประมาณ เรียกว่า proximate analysis แล้วก็วัดแบบละเอียด วัดโดยละเอียดเพื่อหาธาตุปริมาณธาตุต่างๆ เขาเรียกว่า ultimate analysis นะครับ ผมคงทำความเข้าใจกับพวกเราเฉพาะไอ้ตรงการวัดค่าโดยประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาจารย์กิตติท่านก็เน้นย้ำว่าค่าเหล่านี้มันสามารถบ่งบอกคุณภาพของถ่านได้นะครับ ประกอบไปด้วยค่าอะไรบ้างนะครับ มีหนึ่งแหละสำคัญมากเลยเขาเรียกว่า fixed carbon เป็นค่าคาร์บอนคงตัวนะครับ หรือหนังสือบางเล่มเรียกว่า ค่าคาร์บอนเสถียรนะครับ ปริมาณต่อนาคือ volatile volatile gas แปลเป็นไทยก็คือสารระเหยติดไฟ หรือว่าสารวาบไฟนั่นเองนะครับ เวลาเราเผาถ่านหุงต้มเนี่ย เราไม่เผา อุณหภูมิสูงมากนัก เพราะว่าเราจะไม่ให้ไม่ให้ก๊าซพวกนี้มันถูกปลดปล่อยออกไป เพราะอะไรครับ เพราะว่า <coughs> ก๊าซพวกนี้เวลามันปล่อยออกมามันจะติดไฟครับ ทำให้ถ่านเราร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ่านที่เผาที่อุณหภูมิสูงมากๆ ไอ้ตัวนี้มันออกไปหายไป ก็จะเป็นถ่านปิ้งย่างคุณภาพสูงนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเผาที่อุณหภูมิต่ำ ไอ้ตัวนี้มันเหมือนดีนะครับ มีความร้อน แต่ว่ามันมี ข้อเสียก็คือว่ามัน มีน้ำมันดินอยู่ด้วย น้ำมันดินจะยังไม่ออกถ้าเราเผาอุณหภูมิต่ำ เพราะฉะนั้นน้ำมันดินเมื่อเจอกับอุณหภูมิสูง มันก็จะแตกตัวกลายเป็นสารก่อมะเร็งนั่นเองนะครับ ปริมาณที่สามก็คือค่าขี้เถ้าแล้วก็อันที่สี่ก็คือค่าความชื้นนะครับ ถ้าเราส่งถ่านไปที่บริษัทที่เขาตรวจวัดเนี่ย ถ่านที่ส่งไปเนี่ยเขาจะวัดค่าความชื้นโดยเขาจะไปอบก่อนหรือเอาไปผึ่งแดดก่อนนะครับ โดยมากก็จะเป็นเอาไปอบนะครับ อบให้แห้ง อบให้น้ำระเหยออก น้ำหนักที่เหลืออยู่ ลบด้วยน้ำหนักตั้งต้นเขาจะเรียกว่าเป็นค่าความชื้นนั่นเองนะครับ เขาก็เผาต่อไปครับเผาต่อไปไปจนถึงนู่นแหละครับอุณหภูมิสูงถึงเก้าร้อยนานสามชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ค่าไอ้แก๊สพวกสารระเหยพวกนี้ติดไฟสารวาบไฟพวกนี้มันก็จะออกมาแล้วก็ น้ำหนักก็จะลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักตั้งต้น ลบด้วย น้ำหนักที่เหลืออยู่เขาก็จะสามารถคำนวณค่า volatile gas นี่มาได้นะครับ จากนั้นเขาก็จะเปิดให้ออกซิเจนเข้าไป สันดาปเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นะครับ ทำให้เหลือแต่ขี้เถ้านะครับ พอเขาชั่งปริมาณขี้เถ้าเสร็จปุ๊บเขาก็จะสามารถคำนวณค่า fixed carbon ออกมาได้นี่คือการวัดโดยประมาณนะครับ เอาละครับคราวนี้มาถึงตอนที่เราจะต้องจดจำสัญลักษณ์แล้วครับเขาบอกงี้ครับ ถ้าเกิดว่าสารสี่ตัวเนี่ยของเราเนี่ยนะครับคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ค่าชุดนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า as received basis นะครับ ก็คือมีความชื้นด้วย ส่วนที่เหลือ สี่ตัวเนี่ยบวกกันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาตัดความชื้นออกไปเอาเฉพาะน้ำหนักขี้เถ้าสารวาร์ปไฟแล้วก็ค่าคาร์บอนคงตัวเนี่ยคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะเรียกว่า moisture free base นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่คิดน้ำหนักขี้เถ้าด้วยนะครับเอาแค่สองตัวเนี่ยสารวาร์ปไฟกับ fixed carbon เนี่ยคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่า dry as basis I ขอโทษครับ dry as free นั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้เราไปดู ตัวอย่างที่เพื่อน ในกลุ่มของเราได้ส่งให้เราดูกันนะครับ ไปดูนะครับคราวนี้เขาบอกอะไรบ้างค่านี้เขาบอก as received ก็คือคิดมีค่าความชื้นด้วยเห็นไหมครับครับความชื้นด้วย <coughs> ความชื้นก็คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดห้าสาม ของน้ำหนักของถ่านนะครับ อันนี้เขาบอกว่า by weight เห็นไหมครับ by weight เปอร์เซ็นต์ by weight เนี่ยน้ำหนักของถ่าน ค่าขี้เถ้า สามจุดแปดศูนย์ ค่าสารวับไฟ สิบห้าจุดหกศูนย์ สารระเหยติดไฟเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่าคาร์บอนคงตัวเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีซัลเฟอร์ด้วย ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซัลเฟอร์เป็นปริมาณที่สำคัญเพราะว่า เวลาเอาถ่านที่มีซัลเฟอร์มากๆไปติดไฟเนี่ยมันก็จะได้ ซัลเฟอร์ออกไซด์ออกมา ซึ่งเป็นสารพิษนะครับ ไม่ดีนะครับ <coughs> มีปริมาณต่อมาครับ gross calorific value คืออะไรครับ คือค่าความร้อนสุทธินั่นเอง อันนี้ เป็นปริมาณสำคัญจำเป็นสำหรับการที่จะเอาถ่านไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ค่า จี ซี จี ซี วี เนี่ยเขาเรียกย่อๆว่า จี ซี วี นะครับ gross calorie value เนี่ยมีหน่วยเป็นเมกะจูลต่อกิโลกรัม แต่ว่าหน่วยนี้ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับ ที่ฮิตที่ดูกันทั่วไปก็คือแคลอรี่ต่อกรัม อันนี้เขาเขียนว่ากิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมนะครับ จริงๆกิโลตัดกันออกก็จะเหลือแคลอรี่ต่อกรัม เห็นไหมครับ หกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย หกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองนะครับ ส่วนค่า net calorific value นี่คือค่าความร้อน คล้ายๆกับค่าความร้อนสุทธินะครับ แต่ว่าเขาจะไม่คิดค่าความร้อนแฝงด้วย ค่าความร้อนแฝงก็คือความร้อนที่ ไม่ทำให้อุณหภูมิของของเหลวนั้นเปลี่ยน แต่ว่าของแข็งนั้นเปลี่ยน แต่ว่ามันทำให้ มันระเหยกลายเป็นไอ นั่นเองเขาเรียกว่าค่าความร้อนแฝงนะครับ ถ้าตัดค่าความร้อนตัวนี้ออกไปเขาเรียกว่าค่า เอ็น ซี วี นะครับ แต่คงไม่สำคัญเท่าไหร่ดูค่า จี ซี วี ก็แล้วกันนะครับ ที่สำคัญ ไปดูกันต่อครับ <coughs> ค่านี้เขาเรียก dry basis จำได้ไหมครับ dry basis ก็คือ เอาไปอบก่อนแล้วก็ตัดค่าความชื้นออกไปใช่ไหมครับ แล้วส่วนที่เหลือก็มาคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเหลือขี้เถ้าเหลือค่าสารระเหยติดไฟ ค่าคาร์บอนคงตัวซัลเฟอร์ค่านี้เท่านี้นะครับ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงด้านล่างเขาเรียกว่า air dry basis อันนี้หมายความว่าแทนที่จะอบเนี่ยเขาเอาไปตากเอาไปผึ่งแดดก่อนนะครับ สังเกตว่า ผึ่งแดดเสร็จปุ๊บแล้วค่อยเอามาอบมาพออบปุ๊บมันก็จะเหลือค่า ค่าความชื้นที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่า inherent moisture เนี่ยนะครับ เนี่ยครับค่าที่ได้ นะครับ คราวนี้มาดูค่ามาตรฐานของถ่านไม้ไผ่ที่มีคุณภาพนะครับดูซิว่าจะ <coughs> มีค่าเท่าไหร่ก็มีหลายเกรดนะครับเกรดเยี่ยมเลยของญี่ปุ่นเนี่ยเกรดเยี่ยมเลยก็คือเกรดหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็เกรดสองอาจารย์กิติจะเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าแต่ก่อนเนี่ยจีนเนี่ยก็ต้อง ปรับเกณฑ์ตามญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีพัฒนาการ เก่งเรื่องการเผาถ่านไม้ไผ่นี่มากกว่าว่างั้นนะครับเท่าที่ฟังนะครับ อ่ะดูเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเกิดว่าจะมีค่ามาตรฐานเนี่ยถ่านจะต้องมีค่าความชื้นเนี่ยน้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนว่ามันต้อง as received ใช่ไหมครับ สังเกตว่าค่าเหล่านี้รวมกันเนี่ยมันเกินร้อยนะ ก็แสดงว่าตัวที่เขาสนใจเนี่ยมันจะต้องเป็น ตัว dry basis นั่นเองนะครับ ค่าขี้เถ้า น้อยกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่า solid carbon value ก็คือ fixed carbon นั่นแหละครับต้องมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้เกรดหนึ่งนะครับ ค่าสารระเหยเนี่ยน้อยกว่า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าความร้อนที่เราพูดถึงเมื่อกี้อันนี้จูลต่อกรัมจริงๆเราดูเมื่อกี้มันแคลอรี่ต่อกรัมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ผมจะต้องคำนวณนิดหน่อยนะครับ หนึ่งแคลอรี่เท่ากับ สี่จุดสอง จูลเพราะฉะนั้นผมเอา สาม สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ หารด้วย สี่จุดสอง นะครับ ค่าแรกนี้เดี๋ยวผมจดไว้ก่อนนะครับได้ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ อันนี้เกรดหนึ่งนะครับ ถ้าเกรดสองก็ เจ็ดพัน หกร้อยเก้าสิบ นะครับ แคลอรี่ต่อกรัมนะครับเดี๋ยวไปดูถ่านของเพื่อนเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูซิว่าจะเกรดไหนอย่างไร ดูค่าความชื้นก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ความชื้น เก้าจุดห้า นะครับอันนี้ก็ ไม่ได้ถ่านเกรดสองนะครับเหลือนิดเดียวนะครับ ต้องน้อยกว่า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ว่างั้นนะครับ ต่อไปไปดูค่า dry basis นี่นะครับไปดูค่าขี้เถ้าขี้เถ้าอยู่ที่ สี่จุดสองหนึ่ง สี่จุดสองหนึ่ง เป็นไงครับ ขี้เถ้า ต้องน้อยกว่า สามจุดห้า ถึงจะได้เกรดสองน้อยกว่า สองจุดห้า แสดงว่ายังไม่ได้ถ่านเกรดสองนะครับ ไปดู สารระเหยที่คงเหลืออยู่นะครับ Volatile Matter เนี่ย อันนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองสี่ สิบเจ็ดจุดสองสี่ สารระเหยเนี่ยเขาต้องให้น้อยกว่า เก้า แล้วก็น้อยกว่า เจ็ดจุดเนี่ยอันนี้นี่เองนะครับที่ ที่อาจารย์กิติท่านบอกว่าเป็นถ่านคุณภาพต่ำเพราะว่ามันห่างจากค่ามาตรฐานมากเหลือเกินนะครับตัวนี้นะครับ โอเคไปดูกันต่อครับ ค่าคาร์บอนคงตัว ค่าคาร์บอนคงตัวอยู่ เจ็ดสิบแปดจุดห้าห้า นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดห้าห้า ค่าคาร์บอนคงตัวจะต้องมากกว่า เก้าสิบ กับ แปดสิบห้า ก็อย่างที่บอกครับ ก็ยังเป็นถ่านที่ยังไม่ได้เกรดสองนะครับ ไปดูค่าสุดท้ายครับ ค่า heat ค่า ค่าความร้อนสุทธินะครับ ค่าความร้อนสุทธิ เราคำนวณเมื่อกี้เนี่ย เกรดหนึ่งจะต้องได้ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ อันนี้ได้ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เกรดสองได้ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ เออ อันนี้ได้เกรดสองนะครับเนี่ย โอเคไหมครับ ได้เกรดสองนะครับ อ่า ผ่านอยู่หนึ่งค่านะครับ โอเคครับ โอเคครับ ผมก็คงต้องลาไปเท่านี้แล้วครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ สวัสดีครับ